ยันประตูไว้ยันประตูไว้ยันประตูไว้ intro เมื่อมนุษย์ถูกย้ายจิตสำนึกมาอยู่ในหุ่นกระป๋องโดย เอ ไอ พวกเขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากทำตาม เอ ไอ สั่งโดยการไปขโมยของและสมาชิกในทีมนี้จะมีสามคนมีผมตู
โอ
แล้วก็เนน
ผมเป็น Android
พวกเขาเหล่านี้ต้องไปขโมยของในบ้านที่มีพวกกลายพันธุ์ให้ได้ อ่ะตู
อาโล
ตอนนี้เรามาถึงบ้านที่ต้อง loot แล้ว แล้วก็อยู่ในรถตู้ด้วยตอนนี้ทีแรกก็คือกด control ก้ม อ่า แล้วกด Q อ่า มันจะกระพับเป็นก้อนกระป๋องเออ
แต่กูถีบมึงได้ <laughs> ไปทางไป
มันกดดิ้นดีกด spacebar ดิ้นดิ้นโอ้ยมึงเตะกูทำไมเนี่ย fuck
<laughs>
เอาละตามมาทางนี้ทางนี้ที
เข้าใจบอกคร่าว
นี่รถเข็นเราต้องเอาของที่มีราคาเนี่ยมาใส่รถเข็น แล้วก็เอารถเข็นเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้เพื่อขายเพื่อได้ตามยอด รอบนี้เราต้องหาเงินให้ได้หมื่นหนึ่ง
หมื่นเลยล่ะ
ไปมาไปหาของ
ๆเราต้องไปหาของเว้ย
เอารถเข็นจอดไว้นี่ก่อน
นี่นี่โคมไฟขายได้ป่าวะ
เฮ้ย
โอ้ยกูโดน
เฮ้ย มึงโดนปรสิตคุมหน้า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
มึงออกไปไกลกูไอ้เดน
เฮียอะไรวะ
มึงออกไปไกลกูไอ้เดนมึงออกไปไกลกูไอ้มึงออกไปไกลกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวักเลย
เฮียอะไรวะ
เฮ้ยไอ้ไม่ยอม
โอ้ย
หนีไอ้ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้นี่นี่นี่
ไอ้เหี้ยกูโดนอะไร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 
เฮ้ยรอกูด้วย
ไอ้เนนมันอ้วกใส่ ว้าวลอยไว้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อเอาเอาเอาหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
โอ้
หลุดแล้วหลุดแล้ว
โอเค
เฮ้ยนี่นี่นี่โอ้ยพันห้าเฮ้ยสามพัน
โอ้ยของ อย่าเอาของไปชน
เอออย่าแย่งกันดิ
โอ้โห
โอ้มูลค่ามันลดเลยเนี่ยโอ้โหหกร้อย
หายเบิร์ด
เอ้ย
ดอลลาร์
เก็บใครจะเก็บใครจะเก็บเก็บไปเออคนเดียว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 ไอ้ตู
ไอตูโอ้โอ้ไอตู
้
โอ้
โอ้
โอ้ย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 
หมดกัน
โอ้แมงมุมไหม
ห้องนู้นเนี่ยยังไม่ได้ไปเลยนี่ ไอตูมา
ไอห้องน้ำมันมีมันมีตัวน่ากลัวไม่ให้เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข็นเดี๋ยวกูเข็นให้กูเข็นให้
เอ้ยยิ่งอันตรายของยิ่งแพงรู้เปล่าตามมา
เออ
ใช่เออ
เออ
นี่บ้านทำไมมันหยักใยเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
ก็บ้านล้างโอ้
อุ้ยเหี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 ้ย
ยันประตูไว้ยันประตูไว้ยันประตูไว้ ไอ้เนน ไอ้ตู ตายยัง ไอ้เนนฟื้นขึ้นมาเร็วไอ้เหี้ยของแตกหมดเลย ไอ้ตูก็แตกเฮ้ย มึงยอม โอ้มันเข้ามาในปาก เออโอ้อ้วกอ้วก มานะกูอ้วกนะกูอ้วกนะมาดีดีอ้วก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 มาอืออุ๊บ
เฮียโจมตีว่ะอ้าว
อ้าวเหี้ยกูโดนทุบ
อ้าวอ้าว
อ้าวอะไรครับเนี่ย
เสียงโคตรทุ้มเลยเมื่อกี้
กูแตก รอบนี้มันได้หาให้ได้แปดพันนะทุกคนรอบนี้ต้องหาให้ได้นะเว้ย
อย่าเอานู่นเอานี่ไปทุบเล่นก็พอแล้ว
ได้แล้วห้าร้อยดอลลาร์ โอ๊ย
โอ้ย
มึงมาโดนกูทำไมเนี่ย
ไอ้
กูกำลัง
กูเจ็บ
โอ้
ขนเงินอยู่
เลย โอ้โหไอ้เหี้ยเอาเงินฟาดหัวกู
ใจเย็นๆสิ ห้องนี้เพียบเอาแก้วไปก่อนละหกร้อย
เฮ้ยพัดลมสองพันโอ้ยเย็นเย็น
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูเป็นบ้า ถอยไปถอยไป
อะไรอะ
โอ้ย
ไอ้ตู้
เฮ้ยอะไรอะ
เฮียเฮีย
กูเป็นบ้า กูเป็นบ้าช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูเป็นบ้า
เฮ้ยเอาอะไรอะ
เฮ้ยมันโดนอีกแล้ว
จะช่วยยังไงแล้ว
ไอเนทเป็นไรเนี่ยเลิกเล่นได้แล้ว
มันวิ่งผ่านเราไปแบบมันบอกมันเป็นบ้าแต่ไม่รู้เป็นบ้าจริงป่ะ
ฮะ
เฮียเฮียเฮีย
มันตัวล่องหน เออเดี๋ยวตูตูรีบเก็บของเร็วรีบไป
มันมันควบคุมได้
ว้าฟัก
ไอ้ตู่แล้ว
เฮ้ย
ว้ายกูโดนกูโดนกูโดนมาโดนกูมาโดนกูมาโดนกูโอ้ฟักดิ โอ้ โยมันปล่อยแล้ว
ชนไอ้ตู่
มาแล้ว
ไหน
ไอ้แปดพันแล้วแปดพันแล้
อะไรอะไรไปไปเข็นไปขายเข็นไปขาย
วอีกขาดยี่สิบบาท
ไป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 
ขาดยี่สิบบาทเกมอย่างนี้ไม่น่ากลัวจังวะ
เฮ้ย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 ขวาขวาขวา
เฮ้ยกูโดนอีกแล้ว กูโดน
เร็วเร็วเร็วไปไปเร็ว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 ไม่ต้องไปสนใจเร็วเร็วเร็ว
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วทิ้งไอ้นี่เลยทิ้งไอ้นี่เลย
ขาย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 
หนีนะ
อุ้ยเนาะเนาะ
รอกูด้วย
อุ้ยเสียงเน้นเออโอเควันนี้วันนี้
รอกูก่อน
วันนี้โดนอุ้ม
โอ้ ย
โดนอุ้ม
เฮีย
กูโดนอุ้ม
เอ อ
รอรอโอ้
ไป อ่าเป็นงานการแรกทุกคนเราได้หมื่นห้าอ่าตอนนี้คือร้านขายของทุกคนซื้อของที่จำเป็นนะ
ตูตูขอเลือดหน่อยดิ อ๋อนี่นี่อ๋ออ๋อมียาอยู่นี่หว่า
อันนี้คือที่อัปเกรด
เกรดความแข็งแกร่งว่ะ
ใช่
เฮ้ย
มี stamina แข็งแกร่งแล้วก็เลือดส่วนตอนนี้ก็พวกอาวุธนะนะและเราสามารถใช้ได้ด้วยนะเว้ยแบบทดลองใช้อ่ะ
นี่กับดัก เอา
ว้า
ยังไง
เอาใครจะเป็นสายยกของยกของเอา strength ไป
เอาเองเอาเองเอาเต็งดีกว่ากูขี้ขลาด
อ่าตู่ไป
คนขี้ขลาดต้องขนของ
อันนี้สีเขียวเลือดเยอะอยากแทงไปเน้นเขียวเหมือนกันอะ
เออ
Android
อ่าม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 ากูแทงให้
ไอเนนไอเนนโดนบ่อยไอเนนโดนบ่อยเอาเลือดไป
กูโดนลากบ่อย
อ่ะไป งานกูเอาอันนี้ละกันกระโดดพุ่งตัว
ตังค์ยังหมดแล้วหาไม่ได้แป๊บเดียวหมดแล้ว
โอเคเราเหลือ <laughs> เอ่อ เอาเดี๋ยวของจะมาส่งตอนออกรถไปไปไป
ใช่
อ่าใช้คนละกอง
เอาไหนวะของ
ต้องครับ
ผมผมกองสีฟ้ากด
อ๋อ นี่สิ
E ใช้
อ๋อโอ้
อ่า
อืออัปเกรดสเตรนจ์
เพิ่มมายี่สิบว่ะ เดือนเพิ่มยี่สิบ
รอบนี้เก้าพัน
หวานโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้
โอ้ย
เออกว่าจะลง
นี
ไอ้
่
มึงเห็นไหมเนี่ยไอ้เนน
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวอะไรเดินตาม
ไอ้เหี้ยอันตรายอันตรายตัวนั้นอันตราย
ไม่ไม่มันไม่อันตราย
เราอย่าไปทำอะไรน้อง
อูมันน่ารักจังเลยอ่ะ
ถ้าทำอะไรน้องเราจะกินเรา
อ้ามึงมาถือทำไมเรา
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
ไอ้ควายไอ้เนนมึงโดนไอ้เนน
โอ้โอ้
อุ้ยเสียงอย่างแซ่บเลยอ่ะ
มันรอดปะวะ
เราไปดูไปดูเนทดิไปดูเนท แล้วมันอยู่
โอ้ยมันดีตัวเล็กน่ารักไอ้เหี้ยตายแล้ว <laughs> ไม่นะแอนดรอย
มีชุบเพื่อนมาเนี่ยชุบไง
ได้ได้เก็บหัวเพื่อนไปขายแล้วเพื่อนจะเกิด
เก็บหัวเพื่อนไปขาย
อะไร ต้องการอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยตัวอะไรวะเหี้ย
ว้าว fucking อ่า ช่วยด้วย ไอตูรอดไหมไอตู ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย What the fuck เฮ้ยตัวอะไรวะ ไม่รู้เอาของไปขายก่อน ฮ่าฮ่ากูคือผู้กอบกู้ฮ่าฮ่าเกิดมาซะ เกิดมา เกิดมา อ่ายินดีต้อนรับกลับ
มึงไม่กู้ศพไอ้ตูด้วยล่ะ
อ้าว ไอตูมันตายแล้วเหรอไหนอะ
เออมึงดู
มันอยู่ไหนอะ
มึงดูหัวมันดินะนี่ไงดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงดูหัวมันดิดิ
เดี๋ยวไอตูรอรอบหน้าเราต้องขายอีกรอบนึงเพื่อไอตูมา
เอียงโดนเป็ด
โอ้ยโทษทีโทษที
กลัวมึงตั้งใจแล้วเนี่ย เฮ้ยกูเจอ
โอ้ยโอ้ยโทษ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 
ไอ้เหมืองมึงดูแก้วดิมันจะแตกมึงเอาหัว
โอ้ย เอออย่าโอ้ย
จะยกหน่อยยกไม่ไหว
ไอ้เหี้ยตัวยกตายหาไปแล้ว
โอเค โอเคไป
อุ้ยหมื่นเยอะอยู่นะแต่เราต้องไปเปิดร้านค้าก่อนนะเราถึงจะรู้ว่าเราต้องขายเท่าไหร่
ร้อย เรากลับดีกว่ามันเยอะแล้วอย่างเงี้ยมากลับดีกว่า
มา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 ใหม่เราต้องขายอีกรอบหนึ่งก่อนเห็นสองทับหนึ่งข้างบนเปล่า
เออ
เราต้องขายอีกรอบหนึ่งเว้ยเพื่อที่ชนะ
โอเค
เดินนำไปก่อนเลยมีตัวค่อยบอก
ของหลายอย่างอยู่ งานยาเยอะ
Fucking hell ว้า
อะไรครับเนี่ยโอ้โ
เฮ้ย โด มัน กูเผลอเอาลิงไปตีหัวเป็ดไอ้เหี้ยโอ้ไม่กัดกู
ไอ้เหลือง
<laughs> ไม่รู้
ไม่รู้ชะตากรรมตัวเองซะแล้ว
นี่อ๋อมาแล้วกูชุบมึงได้ละ
เฮ้ยเราจะได้เกิดแล้วตู
เย้ ได้เวลาเกิดใหม่
เออ
กลับมาแล้
โตคืนชีพเออกูนี่
ว
เอ็ม วี พี จริงๆ
เอาทุกคนพอครบแล้วเนี่ยมึงทิ้งรถเข็นไปเลยเราต้องออกกลับไปที่รถ
เอาเหรอ
ได้รีบออกรีบออกจะมีตัวเยอะ
นำทางเลยนำทางเลยช็อตยังแบบอูอีอาร์
ลบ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 มันมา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 
ไต่โต๊ะไต่โต๊ะ ไอ้เคียเป็ดนี่ปากโป้งเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอดูเองกูขอดูเองไม่ต้องออก
ทำไมกูเดินไม่ได้ ทำไม
มึงแอบไปก่อนแอบมันมาแล้ว
กดกด ไมโครแบบ
เดินไม่ได้เดินแล้วมันจะพุ่งตัวขึ้น
มึงเงียบดิ ไปแล้วไอ้ตัวมาเร็วเร็วเร็วมามา
Oh, I'm scared.
มาเร็วมาเร็วตู
ทางนี้ทางนี้
กูไปเลยกูไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
ถึงกังกูรีกูรีกูรี
ไปเว้ยโอ้โห
โอ้ยไอ้ที่บาย
ไป
เฮ้ยเหี้ย
อ่ะนี่คือของที่เราซื้อมาใครเลือดน้อยใช้ไปเลย
อืมเอาไปดิกูซื้อมาเยอะอยู่
อ๋อแล้วกล่องเหลืองใครจะกิน stamina
อ่ะมึงให้มึงกินไงเอาไปกินดิ
โอ้ย โอ้โอเคถ้าเจอเหตุฉุกเฉินใช้กับดักเลยนะ อุ้ยดูดิไม้กวาดแฮร์รี่พอตเตอร์อุ้ย
เฮ้ย โอ้ยชิหมื่นเก้าหมื่นเก้า
อุ้ยช่วยยกหน่อยช่วยหน่อยยกหน่อยช่วยยกหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ตู้ไอ้ตู้มาช่วยก่อน
ชิดนายชิด
ไปนี่นี่ไปไหนไป
เอารถ
นาย
ไหนนี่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 
ออกก่อนเอารถออกก่อน
ชิดนายชิดนาย
เอารถออก
เฮ้ยโอ้โห
วางอย่างนุ่มนวล
วางประณีตประณีต อ่ะ
อุ้ยได้ได้อันนี้
อันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยเก้าพันเลยเหรออุ้ยไว้ไว้ตูตูมันยกหน่อยอ้าวถอย
เก้าพัน
อะไร
หลังมาถอยหลังมา
คืออะไร
ไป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 
ซ้ายซ้ายซ้าย
อุ้ยสองหมื่นแล้วอุ้ยโคตรรวย
ร้านนี้กินแบบ ดาบ Excalibur
อะไรวะ
ไหนกี่บาทอุ้ยเหี้ยหมื่นสอง
อุ้ยมันจะได้ของดีกันวะเนี่ย
หมื่นสอง
เออเออเอาหันไปข้างหน้า
โอเคนี่แหละอันนี้แหละไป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 
นี่มีสองหมื่นแล้วอูฟูอูฟู
ไอ้ตุ๊ก
เฮ้ย
ไอ้ตุ๊กมา
เฮ้ยเฮ้ย
เด็กมันจะทำลายของไล่มัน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 เงินกูเงินกูเงินกูอ้ามันปาเงินใส่กูไอตูกับดักกับดักกับดักต้องใช้กับดักโอ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยโอ้ยโทษ
fuck fuck fuck
กับดักอยู่ในห้องกับดักอยู่ในห้อง
โอ้ยอ๋อมันไปแล้ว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 
ไอเด็กเกียร์นี่แม่ง
แล้ว
ดี
มัน
ตังเราอยู่ไหนนี่
ไม่เอาดาบ Excalibur ไป
มันปาเงินมันปาถุงเงินใส่กูแตกถุงเงินแตกไปแล้ว
เอาเหรอโอ้สี่พันเอาเหรอ
อ้าว เออปลาเป็นสีม่วงม่วงลุงลุง
เอ้า
โอ้โหไอ้เย้ย
กูจะเกี่ยวคอ
เอออยู่ในรถเข็นนี่มาลืม
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตกใจทำไมรู้สึกว่าจะเจอ
เอ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อเอ้ย
โอ้ยโทษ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 
ตกใจเหี้ย เอาไปเข้าข้างในก่อน
อ่ะแน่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 ไอเดนไอเดนไอเฮีย พอพอพอขายเลย
ของเล่นจะ
เราสำรวจอีกเปล่าหรือว่าพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วไอตัวออกมาตัวออกมา เราเดินกลับเลยไหมหรือว่าไง
เอ้ย
อ้าว
เดี๋ยวนะเงินไม่พอเหรอ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเรามีหมื่นห้า
เมื่อกี้สองหมื่นกว่านะ
ดาบแตก โอ้ my god
เอา
ไปไปหาไปหาไปหา
อะไรวะ เออว่าอยู่ตอนมันลงมาเหมือนมีอะไรแตก เอาถ้วยรางวัลมาโอ้โหหายไปสองร้อยแล้วนะ
ไอเดนไอเฮียหกพันเหรียญไอเดน
เด็กเรียน
เฮ้ยไอตู่อย่ามองมันอย่ามองมัน
เห็นอะไรล่ะกูไม่เห็นอะไรเลย
อย่ามอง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 
ไม่เห็นอะไรเลย
อย่ามองมันอย่ามองมัน มันยังไม่ไปมันยังไม่ไปอย่ามองมัน
อยู่ห้องข้างๆทางเมื่อกี้แหละ
อย่ามองมันอย่ามองมันอย่ามอง
กูมองกำแพงอยู่
อย่ามอง อย่ามองมันยังอยู่มันยังอยู่
มองกำแพง
อย่ามองอย่ามองอย่ามองมัน เดี๋ยวอ้าว
กูมองกำแพงอยู่กูมองกำแพงอยู่กูมองพื้นมองพื้นกูมองพื้น
เฮ้ย
อ้าวโดนเหี้ยอะไร
เฮ้ยปีศาจมาเล่นมึงแล้วปีศาจมาเล่นมึงแล้ว
โดนเหี้ยอะไรโดนกูลอย
ปีศาจเล่นมึงปีศาจเล่นมึงเอ้ยกูทำให้นี่ตู
เหี้ย
ปีศาจเล่นปีศาจเล่นเออ
ไอ้เหี้ย
เออไม่มีปีศาจอะไรทั้งนั้นแหละ
เหี้ยมึงหลอกก
รถเหมืองูรอ
เออไม่ดูของว่ากดแมปมันจะมีจุดสีทองนั่นคือของ
ไอ้เชี่ยหนี หนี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 
เอ้า
ไป
หนี
หนีอะไร
หนีโดนไปแล้ว
ตะกี้มันพูดว่าหนีเหรอกับดักเราอยู่ไหน
มีอะไรอ่ะ
วิ่งไปหากับดักเร็ว
ในรถอยู่ในรถอยู่ในรถ
เอากับดักไหนมันอยู่ไหน
มันมีตัวผู้หญิงอ่ะ ถือถืออะไรไม่รู้อ่ะ
มึงมึงไปดูสอนแนมที่ไปทางไหนได้วาง
เฮียคนน่ากลัวเลยเมื่อกี้
ทางนี้ใช่ไหม นี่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 วางวาง วางวางวาง วางไป
ไอตัว
อ้า
ไอตัว
อ้า
โอ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลย
ลิงกังกูลีกูลีกูลีมา
ไอ้ไอ้ก็ลีกับกู
เองกังกูลีกูกู
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเออ
ลีมา
ไปวิ่งไปล่อตีนหน่อยดิวิ่งไปล่อตีน
เอ้า
เอาเอาเอ
โอ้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 
ไอเดนไอ้
า
โอ้
เหี้ย
เอาเอื้อ
โอ้ ลุกไม่ได้
ไอเดนโอ
เฮียไม่โดนกับดัก้
โอ้
อุ้ย
ไม่โดนกับดักเลย
รอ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 
โดนกับดักเลยเกือบตาย
อะไรเนี่ย
มึงโดนกับดักลืมอ่ะมันขาดอีกแล้วกว่าบาทอ่ะถึงจะชุบพวกเราได้
อ๋อนี่นะเจอแล้วเจอแล้วอ๋ออยู่นี่ แหมกูได้ช่วยมึงกูได้ละ
เฮียแก้วแตกโอ้งอด
แก้วแตกไม่รู้แล้วนะหาไม่เจอกันแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเด็ก อะไร เอ้ย
เอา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 
ไอ้เหี้ยมันจะขโมย เอ้า
อ้าว จบเก
โอ้
โอ
ม
โอ้ยเย้
้ มีตัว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 แอบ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  ตัวนี้อย่าพูดเงียบๆ มันอยู่นี่ครับ มันอยู่นี่ครับ
ลีกากุยลุยโนนี่ว่าอะไรลีกากุ
มันอยู่นี่ครับ อ้า เอา <laughs> เร็วเร็วขายของขายของขายของไปขายของเร็วรีบพาไอตู่มา
อย่า ไอ้เหี้ยแล้วตัวนั่งสมาธินั่นคือตัวอะไรอ่ะ
อะนั่งสมาธิเหรอ มันหนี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  กูชุบแม่งตรงนี้แหละ
ไอ้เลยตัว
เออว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยกูลืม
แล้วไอ้ตัวไอ้เหี้ยมันตายอีกรอบเปล่า
ไอ้ตู
แล้วมันทำอะไรได้ไว้ตัวนั่งสมาธิโอ้ยรอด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 อุ้ยรอด
เอ้ย
มึงเกิดได้แย่มากไอ้เหี้ย
รอดรอดรอด
โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับนะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนะนะก็เป็นไงบ้างสำหรับ repo โตเนน
เกมดีเกมดีสนุกสนุกสนุก
สนุกดี
ก็ถ้าใครจะซื้อนะครับใน Steam สองร้อยบาทแต่ก่อนจากกันไปแล้วต้องมีคำถามก่อนแรกคำถามคือถ้าคุณมาอยู่ในเกมนี้คุณจะทำอย่างไร
มั่วมาก
นะก็โอเคแล้วสำหรับเกม repo ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า